นี่คือเส้นยา กรรมวิธีในการได้มาซึ่งเส้นยาก็ให้เบิ่งรีวิวเป็นครั้งที่สองนะคะ หลังจากที่เคยเอามาให้เบิ่งแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ก็คือเส้นยาที่ซอยออกมาเรียบร้อยจากโฮงซอยยานะคะ ใบยาก็ปลูกตามบ้านตาเฮานะคะ ซึ่งยังมีให้เห็นอยู่นะคะ ในบ้านแถบบ้านของนิชานะคะ นี่ก็เห็นบ่คะข้างหลังนะคะ ที่เป็นเครื่องมือซอยยานะคะ แต่ก่อนเป็นไม้ เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องจักรกลนะคะ ก็มีใบยา แล้วก็ยัดยาลงไปในรูที่เป็นโฮงซอยยา เห็นบ่คะ นี่ เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ ก็ยัดยัดยัดไป แต่ต้องระมัดระวัง ต้องเป็นคนชำนาญการแน่นะคะ เขาก็สิมีระบบกลไกในการตัดอยู่ข้างหน้านะคะ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งค่ะ ก็สิออกมาทางนี้นะคะ เส้นฝอยๆ ของยาก็สิออกมาทางนี้ เห็นบ่คะ นั่นเป็นเครื่องจักรกล แต่ก่อนเป็นไม้นะคะ เป็นไม้แล้วก็เอามีดที่คมๆ นะคะ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องจักรกล แต่ก็ยังมีคนดูแล คือยัดๆๆ ลงไปในรูนะคะ เห็นบ่คะ นี่ค่ะ ได้มาม้วนๆ แบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เอายัดลงไปในรูนั่นนะคะ แล้วก็สิมีเครื่องจักรกลในการตัดตัดตัดนะคะ เอิ้นว่าโฮงซอยยา แล้วก็ซอยยา ใบยาก็สิแบบนี้นะคะ ผ่านการบ่มมา ถ้าเหลืองมากๆ ก็บ่มแค่มื้อเดียวนะคะ ถ้าเหลืองบ่มากก็อาจสิบ่มสองสามมื้อนะคะ แล้วแต่สะดวก แล้วแต่ผู้ใดมักแนวใดนะคะ หลังจากซอยแล้วเราก็จั่งเอาไปตากนะคะ นี่ใบยาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มัดมัดมัดแบบนี้ เอาตอกนะคะ มัด เอาตอกมัด แต่เวลาที่เฮาสิเอาไปสอดเพื่อให้ซอย เฮาก็ต้องเอาตอกออก ตอกก็คือไม้ไผ่ที่เฮาเหลาบางๆ เอามามัด คล้ายๆ อันเดียวกันกับที่มัดผักบัวหอมกระเทียมนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นบ้านดอนใหญ่ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ ก็ยังมีกิจกรรมวิถีบ้านๆ ที่ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ นี่ยาหลังจากซอยแล้วก็จะเป็นเส้นน้อยๆ แบบนั้นนะคะ จากที่มัดๆ นะคะ เป็นใบๆ แบบนี้ ซอยออกมาก็สิเป็นเส้นน้อยๆ ฝอยๆ ปานเส้นก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเส้นยานะคะทุกคน เอาบรรยากาศนะคะ วิถีบ้านๆ ของนิชามาให้เบิ่งอีกรอบที่สองนะคะทุกคน นี่รูยัดของเขาสิเป็นแบบนี้ ก็ค่อยดันดันดัน ต้องใส่คนซอยนำนะคะ อันนี้ต้องใส่คนซอยนะคะ จั่งสิออกมาเส้นงามนะคะ
ออกมาก็สิเป็นเส้นน้อยๆ เส้นน้อยๆ แบบนี้เลย คือเส้นบะหมี่ เส้นก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ ออกมาเส้นงามเลยทีเดียวนะคะทุกคน เส้นงามนะคะ หลังจากนั้นก็จั่งค่อยเอาไปตาก ตากไว้ก็ประมาณ 3 มื้อ ทุกมื้อยามมื้อแลงก็กลับไปกลับมาประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมื้อใหม่ หลังจากตากยาแล้วก็จั่งสิเอามาให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเบิ่งตรงนี้ไปก่อนนะคะ กรรมวิธีในการได้มาซึ่งเส้นยาตั้งแต่เป็นใบยานะคะ แล้วเอามามัดมัดมัด เอามาบ่ม แล้วก็เอามาซอยนะคะ ก็สิออกมาเป็นเส้นน้อยๆ จั่งซี้นะคะ นี่เห็นบ่คะ เห็นบ่คะ กองจุ่มกุ้มเลยนะคะ เส้นของเขาก็สิเป็นเส้นที่เหมือนกันแล้วก็เท่ากันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็สิบ่ได้แตกต่างกันนะคะ ความยาว ความเส้นใหญ่เส้นกว้างอิหยังก็สิประมาณใกล้ๆ เคียงกันนะคะ เพราะว่าก็ออกมาจากรูเดียวกันนะคะ เขาก็เฮ็ดให้มันเป็นแบบเหมือนๆ กันนะคะ เส้นน้อยๆ ฝอยๆ นั่นล่ะค่ะนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศแล้วก็ที่มาของการได้มาซึ่งการได้มาเส้นยานะคะ แบบดั้งเดิมวิถีบ้านๆ ยังมีอยู่นะคะ สำหรับแถบบ้านนิชาเนาะนะคะ นิชาก็เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะ การซอยยา โฮงซอยยา แต่เป็นแบบปรับปรุงใส่เครื่องจักรกลเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ